ถามพ่อกูไม่ให้มึงหรอก
ไม่รู้เป้เล่าให้ฟังว่ามันมีฉากที่เขาต้องบีบคอเจ้านายอ่ะเจ้านายมันก็เล่นแบบน่าสงสารมากอ่ะสิ่งที่ตาเล็กเดินบอกว่าผมทำเขาไม่ลงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมสงสารเขา
ผมสงสารเขา พี่ต้องเล่นเป็นบทนักฆ่าไง พี่ทำไม่ลงไม่ได้แล้วใครบีบบอกบอกพี่เล็กบีบบีบคอแรงหน่อยบอกผมทำไม่ได้จริงๆว่ะผมทำไม่ได้แววตามันนาอีฟมากมันแบบเหมือน
เขาเหมือนน้องชายผมมากๆ
เออเหมือนเหมือนน้องชายผมแบบผมทำเขาไม่ลง สุดท้ายต้องถ่ายซ่อมจ้า คือวันนั้นจบปุ๊บเราก็ อ่ะมาดู footage footage มันไม่ได้เลยมันอ่อนโยนมากอ่ะสุดท้ายก็ต้องมาถ่ายซ่อมใหม่ถ่ายเพิ่มใหม่อะไรเงี้ย แล้วพอถ่ายเพิ่มใหม่ปุ๊บต้องพากย์เสียงใหม่ด้วยเพราะเสียงแกก็ไม่แบบไม่ไม่เสียงแกอ่อนโยนอ่ะแบบเอาพระมาอะไรเงี้ยบอกบอก พี่เล็กพี่เล็กต้องตะคอกกว่านี้แบบผมทำไม่ลงจริงๆแบบว่าสุดท้ายต้องมา เอ ดี อาร์ พากย์เอา รักน้องรักน้อง